สวัสดีครับลูกค้า สวัสดีทุกท่านเลยนะ วันนี้พ่อค้ามีสินค้าใหม่มาแนะนำเป็นกระสอบเสื้อยืดแบรนด์ล้วนนะครับลูกค้า เสื้อยืดแบรนด์ล้วนกระสอบ สี่สิบห้ากิโลนี่นะ เสื้อยืดแบรนด์ล้วนเลย เป็นงานอเมริกานะครับลูกค้าตัวนี้ จะออกเป็นพวกแบรนด์ที่เรารู้จักกันอยู่แล้ว Nike Adidas Puma ต่างๆประมาณนี้
ค่ะแล้วก็เป็นป้าย Supreme เนาะพ่อค้าเนาะ
เป็นป้ายสกรีนอืม
จำนวน สองร้อย ตัวตกตัวละประมาณ หกสิบ บาทเองค่ะลูกค้า หกสิบ บาทจะเลิศจะดียังไงนะคะ ไปดูกันเลย
ไปดู
ส่วนตัวนี้ก็ประมาณ หกสิบ บาทนะคะลูกค้าหูยลูกค้าเลิศเกินไปมุ้ยอะ
ดูชั้นผ้า ชั้นผ้าข้างหลังสวย
ผ้ามันใหม่อะดูจากเดี๋ยวจะอัดแยกให้นะ
อืม มีมี Nike Adidas Gap แล้วก็มีพวก
โหชั้นผ้างดงามมากแม่ขออนุญาตเดินตัด
อืม นี่ไนกี้ตัวหนึ่งคร่าวๆนะ
นี่
ตอนนี้มองคร่าวๆ
นี่นะคะ แบรนด์ออกพรึบๆกันอย่างนี้เลยนะด้านหลังอะเออนั่นโอ้ยด้านหลังกระสอบคือสวยมากเกินปุยมุ้ยอะโหชั้นผ้าลูกค้าชั้นผ้าสวยมาก
สีสดมาก
นี่คือชั้นผ้าด้านหลัง นี่เราให้ดูกันข้างหลังเพิ่งถ่ายเมื่อกี้
มาโชว์ป้ายนี่เป็นป้ายนี้นะนะครับเปิดเลย เปิดประเดิมเลย
อ่ะโอเคไหมคะเริ่มเปิดนะคะตัวแรกนะคะขอเป็น Adidas ตัวนี้ก่อนเลย แล้วเดี๋ยวจะสังเกตเรื่องไซส์ให้นะคะลูกค้ากังวลมากว่าตกตัวละหกสิบบาทนี่อย่างถูกเลยไซส์จะเน่าหรือเปล่านะคะนี่ตัวแรกมากับไซส์ L ค่ะ Big Logo Adidas ตรงป้าย
ต่อมาของพ่อค้าเป็นพูม่าครับลูกค้าพูม่างานป้ายห้อย
ตัวนี้แม่ค้าใส่ได้อะที่รู้
สภาพดีกิ๊บๆเลย ไซส์ประมาณอยู่ที่ไซส์ L
Puma big logo อีกแล้วอ่ะ
ใช่
Gap ค่ะลูกค้าโอ้โหความขาว
โอ้ยแก๊ปสวยมากอืม
อ่ะซูมให้ดูกันแบบนี้ตรงป้ายเด้อลูกค้าเด้อโหอันนี้ เอ็กซ์ แอล เลยลูกค้า
ต่อมาเป็นไนกี้ครับลูกค้าไนกี้ big logo นี่
big logo อีกแล้วตัวนี้น่าจะเอ็ดโอ้ยผ้าขาว Converse Converse นะคะลูกค้า
อ่าแชมเปี้ยน มานี่ แชมเปี้ยนครับลูกค้าโอ้แชมเปี้ยนแบบไซส์ดีมาก เอ็กซ์ แอล
Converse All Star
อ่าต่อมาเป็น Nautica ครับลูกค้า
นี่
แบรนด์นี้
เมื่อก่อนแม่ค้าขายนะคะไม่รู้นะ
<laughs>
อันนี้ไนกี้นะคะ
ต่อมาเป็นแชมเปี้ยนครับลูกค้านี่
นี่ให้มันตัดยาก
อ่าต่อมาเป็น
นิดนึง
Adidas ครับลูกค้า Adidas นี่
อืมอันนี้รุ่นวินเทจนะอ่ะอันนี้ไนกี้นะคะ
นี่โค้ก
ไซส์ดี
โค้กครับลูกค้าโค้กไซส์ใหญ่มากผ้าแบบขาวแบบนี้เลยอะสภาพดีมากอะ
โอ้ย ป้าเธอแชมเปี้ยนล้อม
ป้ายด้วย เฮ้ยแชมเปี้ยนล้อม
ล้อมตัวเลยนะคะแต่ว่าไซส์ไซส์เล็กหน่อยน่าจะเป็น S แต่สวยอะ
เลเกอร์ไนกี้ครับลูกค้า
เลเกอร์
ไนกี้
ตัวนี้ก็ไนกี้นะคะ
ทีมบาสแชมเปี้ยนที่เป็นปักข้างตัวนี้สวย
ปักอก
เออปักอกอันนี้สีสวยมาก
อืมแชมเปี้ยนคู่ลูกค้าถืออันนี้ตัวนี้นะเป็นกระสอบเกรด
นี่คู่
A นะคะลูกค้าก็คือขาดเยอะๆอะไรเงี้ยคือไม่ไม่มีแน่นอนนะลูกค้าแต่ว่างานกระสอบก็ให้ลูกค้าทำใจไว้นิดนึงนะคะอาจจะมีบ้างไม่เกิน ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ศูนย์ถึงห้าอ่ะศูนย์ถึงสิบเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้นะลูกค้านะอ่ะ
ไม่เกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์
under ค่ะเนี่ยลูกค้าดูจากคลิปวิดีโอได้เลยแม่ค้าเปิดเร็วๆให้ดูทุกตัวนะคะแล้วตกตัวหกสิบบาทเองลูกค้าตัวละหกสิบบาทเองนะ
ได้โคลัมเบีย
อุ้ยโคลัมเบียโคลัมเบียเยอะนะลูกค้าอ่ะ
โคลัมเบียไปด้วย
Nautica ค่ะไซส์ก็ตามที่แม่ค้ากางเลยนะลูกค้าดูตามความเป็นจริงได้เลย
ไนกี้ ไนกี้น่ารัก
อุ้ยลูกค้า
ไนกี้น่ารักไปด้วย
ไหนไนกี้
ไนกี้
อ๋อ
ไนกี้น่ารัก
นั่นเป็นคอเขาเปล่าหรือว่าตรงป้ายไหม
ตรงป้าย
เฮ้ยไหนตอนนี้นี่ลูกค้าดูตัวนี้หนูดีกว่า
ไปเลยเลย เฮ้ยจอแดนเหรอ
เอ็กซ์ แอล อย่างสวยเลยไนกี้จอแดนโหแล้วดูความขาวของผ้า
โอ้โหจอแดนสวยมาก อืมสวยจริงป้ายเลย
นะคะใส่ได้ L เอ็กซ์ แอล ได้เลยอะไซส์อะมาก
ไซส์คือที่ดูมาตอนนี้คือไซส์ขายเยอะ
เออ detail นูนด้วยนะลูกค้าเนี่ยปังเวอร์
อ่ะต่อมาทอมมี่ครับลูกค้าโลโก้ทอมมี่
แบรนด์ดังๆทั้งนั้นเลยนะคะจะรู้จัก
ป้ายด้วย ใช่และแถมสภาพดีครับลูกค้า
นี่ไนกี้รุ่นนี้นะคะเราไป search ราคากันได้ไหมคะก็ไม่รู้
Nike Air มีป้าย
ว่าราคาเท่าไหร่นะแต่ทำราคาได้อยู่แล้วค่ะอ่ะแชมเปี้ยนนะคะอย่างตัวนี้ไซส์ S นะคะผู้หญิงก็จะใส่พอดีตัวสร้างฐานลูกค้า นะคะลูกค้านี่แชมเปี้ยนอกข้างขาวจั๊ว
อันนี้ เอ็นบี
ใหม่อ่ะ
เอ
มันใหม่มาก
Adidas
อุ้ย Under ผ้าขาว
อุ้ยนี่ผ้าขาวเหรอสวยมาก
โอ้ย ลูกค้าคะผ้าขาวนี่นะคะเปิดได้ส่วนใหญ่คือแบบขาวจั๊วแบบไม่ต้องแช่เลยนะคะ
ใช่
แต่คราบเหลืองมันก็มีบ้างนะลูกค้ากระสอบแม่ค้าแจ้งตามตรงว่ามีบ้างเป็นปกตินะลูกค้านะ
ใช่ คราบเหลืองคราบกระสอบแต่ว่าสามารถชักออกแค่ออกได้นะครับลูกค้า
แต่ อืมแต่ความสวยมันโกหกกันไม่ได้ลูกค้าดูเลยนี่ Reebok นะคะ
โคลัมเบีย
ตัวใหญ่ใช่
โคลัมเบีย
อ่ะแบรนด์กูชนะคะแบรนด์นี้หรูหรามาก
โปโลครับลูกค้า
Under Under โหน่าทุกตัว
อาดิดาส อาดิดาส big logo
อุ้ยลูกค้า
เนี่ย
Timberland ล้อมตัว
เฮ้ย
นี่
นี่แล้วเป็นแล้วเป็นแบบดีดี
หู ย
detail สีด้วยนะเออ
detail คำคนละอย่างด้วยคำว่าทิมสีน้ำตาลโอ้แล้วลูกค้าดูไซส์นะคะไซส์ดีมาก
อืม
ใครรับรีวิวทักแชทได้
เฮ้ย รีวายรีวายไซส์ใหญ่มากสวยมาก
เอ้ย อุ้ยอุ้ยลูกค้าดูดูป้าย
เอ็กซ์ แอลสวยมาก
ดูความ
โห
สวย
สภาพดีมากอะสภาพดีด้วยอะประเด็น
ดู Nike Air ค่ะ
อืมมันสวยเอ้ย detail มันสวยนะเธอลองซูมที่ detail Nike เป็นคลื่นน้ำ
สวยจัดเลยอะ Nike Air ไม่ใช้พ่อค้าเลยนะนี่
เควินซี เค
ลูกค้าคะเอาไปไลฟ์สดอะตรงต้นทุนตัวละหกสิบอะไลฟ์สดตัวละร้อยห้าสิบอะกำไรเยอะแล้วอะ
อืม ต่ำๆอ่ะเออ
แล้วมันสองร้อยตัวนะลูกค้า
ไปขายต่ำๆกำไรตัวละร้อยอยู่แล้วอ่ะ
แต่จริงๆแบรนด์อะเขาจะเริ่มขายกันตั้งแต่สองร้อยขึ้นไปนะลูกค้าสองเก้าสองสองร้อยยังหาว่าน้อยเลยโหตัวนี้เสียดายมากเป็น
อืม
Nike Swoosh นะคะแต่ว่า
นูดิก้าโปโล
ทอมมี่
อืมทอมมี่เอ็นเดอร์
โอ้ยแบรนด์แบบพรึบๆเพราะน้องคือกระสอบแบรนด์ล้วนแบรนด์ล้วนคือแบรนด์ล้วนจริงๆนะคะไม่มีปนนะลูกค้าโหดูสีสีเขาสดมาก
อืม Under ตัวใหญ่มาก Under สวยอ่ะ อ่ะนี่ Under Under ผ้าแบบกีฬา
โอ้ย Oakley หรือเปล่าคะ
โอเค
โอ้โ Oakley สวยงาม สามเทเลตะลึง
Nike Swoosh ปักข้างปักไปใน
อืม Converse All Star ไซ
โปโลครับ
โหลูกค้า Nike Jordan Air Air Jordan ด้วยโหย
ไนกี้ไซส์ดีมากลูกค้าพ่อค้าเปิดมาเนี่ยเจอแบบไซส์ใหญ่เยอะเลยนะไซส์พวกไซส์ L ไซส์แบบ เอ็กซ์ แอล เนี่ยไซส์ขายเยอะนะ
แท็กซี่ S ยังไม่เจอเลยเอาจริง
อืม
มีแบบว่า เจอก็น้อยจริงๆสองตัวมั้ยพี่เอ็มใช่ไหม
อืมเจอเลย Oakley แล้วข้างหลังมี
ไม่ต้องไปเปิดแบบว่าลุ้นหรือว่าหาตัดเซ็ตเลยนะคะอันนี้คือเราได้หัวผ้าแบรนด์แบบไม่ใช่หางแบรนด์ไม่ใช่กลางแบรนด์ด้วยนะลูกค้าร้อยห้าสิบลงตลาดก็ได้นะ
อืม
ถ้าไลฟ์สดก็ยิ่งกำไรเยอะอุ้ยรุ่นนี้รุ่นนี้หวานจัดแอบข้างนี่อะไร
ไวไว อาดิดาส
Nautica นะคะ
ไนกี้เอ้ยอาดิดาส
Levi's big logo
เฮ้ยรีบา big logo
พอดูดิโอ้ย
สวยสวย เฮ้ยแบบ big big logo แบบเต็มเต็มอ่ะ
ความผ้าแบรนด์นะคะลูกค้ายอมรับในคุณภาพได้เลยว่าเขาทำ
อืม
เขาทำมาดีจริงๆนะคะเนื้อผ้าคือแบบแบรนด์ล้วนค่ะลูกค้าถามถึงคุณภาพไม่ต้องสงสัยดีอยู่แล้วความเนื้อผ้า
อืม ผ้า ผ้าขาวคือแบบขาวนะ
อืมซูม
ที่ที่เปิดที่เปิดมาเนี่ยคือดูดูเลยว่าเหลืองมันน้อยมากจริง
ซูมให้ดูขนาดนี้ลูกค้ามันเป็นกระสอบเกรด เอ นะคะ
ใช่
ของก็เข้ามาไม่เยอะลูกค้าถ้าลูกค้าไม่อยากไปเสี่ยงเงี้ยรับรีวิวก้อนนี้ได้เลยนะคะลูกค้ารับรีวิวก้อนนี้ได้เลย
ขาว ใช่ เห็นทุกตัวโปโล
อืมสกรีนมันแบบ
Under
แน่นจนตาแตกอะ
อาดิดาส ดิกกี้ดิกกี้
มันแบบอุ้ยอันนี้ด้านสีแบบ
เออ
สีสวยมากอะหู
สีหายากดิกกี้ว่ะลูกค้า
แล้วยิ่งไปซับอกทำอุ้ย Dickies เหรอ
ดิกกี้ว่ะ
Dickies พี่ดีไหนโอ้
โอ้ดิกกี้อ่ะ
ยลูกค้าหนูลุกเองหนูลุกเอง
โชว์อย่างนี้ต้องโชว์
โอ้โหตัวนี้เอาเท่าไหร่ดีลูกค้า
ดิกกี้ผ้าขาว
แล้วมันแบบดูความขาวงามมากอะ
Under ลูกค้านี่
คุ้มเกินราคานะคะลูกค้า
<laughs> ต้นทุนตัวละหกตัวละหกหกไปขายลงตลาดชิว
ลงตลาดก็ร้อยห้าสิบลูกค้เราเราสามารถเลือกตลาดได้นะคะ
<laughs> ทอมมี่ เราเลือกหาลูกค้าของเราได้เลย
อ่าเลือกหาลูกค้าได้เลย ตลาด
อาดิดาส
แม่ค้าเคยลงขายนะ ไม่ใช่แบบว่าตลาดจะไม่จำเป็นต้องสิบยี่สิบเสมอไป
อืม
เราเอาค่าคุณภาพเนี้ยตัวละร้อยห้าสิบคือโคตรถูกนะลูกค้า
ใช่
หรือลูกค้าจะเลือกหาลูกค้าเป็นไลฟ์สดก็ได้อะ
ไนกี้ อืม
แชมเปี้ยนจ้ำคอจ้ำแขน ความละเอียดงานคือให้แบบเต็มร้อยอะ
แชมเปี้ยนกัน
แชมเปี้ยนคู่ ทอมมี่
Wrangler จริงปะป้ายด้วย
โอ้โห Wrangler
Wrangler ป้าย
ไม่ออกแบรนด์กากๆนะลูกค้าแบรนด์นิยมล้วนนะคะ
เออ
นี่
Wrangler
ทอมมี่ข้อปกซึ่งเจอตัวแรกพ่อค้าเจอหรือเปล่า
เจอตัวหนึ่งเจอโปโล
โปโลเหรอ
ทอมมี่
อ่ะอันนี้เป็นแบรนด์นี้จากทีมหรือเปล่าพ่อค้า
น่าจะทีมชิคาโกสเตทมีวาย
หูยพ่อพ่อค้า ซี เค
พีเคบ้ายเหรอ
ใช่ป้ายด้วย นี่ ความสีคือแบบ luxury มาก
สวยนะ
ความ ซี เค เขาจะเป็นทรงนี้อยู่แล้วนะเขาไม่ได้อยู่ไว้สีหวานมากเลยลูกค้า
สีพื้น
เลยนะเมื่อกี้พ่อค้าเจอสีพื้นเรียกพ่อค้าเจอสีพื้นเยอะไหมไม่ค้าไม่ยังไม่เจอสีพื้นเลยแต่เปิดมา
อืม สี่ตัว
พ่อค้า The North Face
ใน The North Face
The North Face แล้วดูลายโอ้ย
ลายวิวสวยมากลายลายมันแนวแบบ street street อ่ะ
เออ
เออแชมเปี้ยน
สาย street North Face ไม่ดี
อืม หายากนะจริงๆ พวก North Face Columbia Pata เนี่ย
แล้ว big logo เยอะลูกค้าไม่ต้องกลัว
<laughs> ใช่ เห็นเห็นอย่างนี้ก็อาดิดาสเนี่ยลูกค้า
Gap Gap
ข้างหลังก็มี
นี่อาดิดาส
ไนกี้
สวยมากเลยอะคือมันเปิดแล้วมันยิ้มตลอดทั้งกระสอบอะลูกค้าเพราะมันแบรนด์ล้วน
ใช่
แล้วอะไรที่ฟินกว่าราคาฟินกว่าลูกค้าหกสิบตกตัวละหกสิบบาท
ราคานี้ลงตลาดแบบชิวๆไนกี้
แบรนด์มือสองนะคะลูกค้าลอง search ดูราคาได้เลยนะเขาก็จะไลฟ์กัน
วินเทจ
อืมหลายร้อยนะลูกค้า
กันด้วย
ทุกอย่างเขามีกำไรนะลูกค้าแล้วแต่ลูกค้า
อาดิดาสเอ้ยไนกี้
ไปทำ อุ้ยพูม่า
ตาเบลอแล้ว เป็นพูม่าแถบเหรอสวยสวยมากลายใหญ่โอ้แล้วเปิดมาเนี่ยที่ดูดูนะไซส์ดีไซส์นั่นคือไซส์แบบไซส์ขายตลาดอะไซส์ไม่ไม่ไม่ใช่ไซส์ขายตลาดดิไซส์ไซส์แบบไซส์ขายอะ
อาดิดาสรุ่นนี้ สุดจัด อยากให้ดูป้ายทุกตัวนะจริงๆเพราะมันงานตรงกับแบรนด์เลยอะ
รีบอก อืม นี่มันสวยจริงลูกค้า
เนื้อผ้านี้ไม่ต้องพูดถึง ยิ่งลูกค้าไปเพิ่มโอกาสซักอบทำความสะอาดเนาะลูกค้าเนาะโอ้โหไนกี้ตัวนี้ลูกค้าฟินว่ะ
พูม่า
ใครรับรีวิวรับได้เลยนะคะลูกค้า big logo เยอะมากกระสอบนี้ได้
ใช่
The North Face ได้ Dickies big logo โอ้โหยังพูดไม่ทันขาดคำ
ได้เดี๋ยวอืม
big logo Adidas เยอะมากไม่ต้องพูดถึง
อืม
big logo Nike เยอะมากไม่ต้องพูดถึง ซี เค ก็มา
ใช่
Tommy ก็มา
Wrangler ยังมีแบบ Wrangler แบบว่า
Wrangler ก็มา
แบบว่า big big logo อะ
พูม่าก็มามาหมดอันนี้
รีวายนี่ big big logo
ไซส์เล็กนิดนึงคุ้มแล้วลูกค้ากระสอบนี้นะคะคุ้มมากด้วย
นี่ไนกี้หรือเปล่า
ไซส์ Nautica โหไนกี้ฟอนต์โค้งเลยนะเมื่อกี้
อืม ไซส์ดีจริงๆเปิดเปิดมาคือแบบไซส์ดีจริงๆอ่ะ
อืม พูดไม่ทันขาดคำ Nike big logo ก็มาโอ้ยสวยมากของหนูอะสภาพคือเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งกระสอบเนี้ย
ไนกี้
สภาพสมบูรณ์หมดทุกตัว
ใช่
มีแบบตำหนิน้อยกูสตำหนิน้อยมากจริงลูกค้า
Under
Under Adidas
ไนกี้
พ่อค้าแม่ค้าก็ไม่ใช่แบบว่าสายแบรนด์เนาะรู้เออไม่ได้รู้แบบว่าราคาทุกตัวนะคะลูกค้าแต่ว่า
ใช่
คือเราพูดกันแบบภาษาเข้าใจง่ายๆเนาะแบบมันเป็นแบรนด์อะ
แชมเปี้ยน อืม
ราคาไปต่อได้เยอะจริงๆ แล้วยิ่งลูกค้าที่
โปโล
ศึกษาเรื่องแบรนด์อยู่แล้วอะ
ใช่
ก็จะยิ่งไปได้เยอะนะ
แชมเปี้ยน
สภาพดีมากจริงๆค่ะลูกค้า
ไนกี้เต็มไอ้ไนกี้ลายเต็มสวยมาก
นี่งานตามหา
สวยจริง
big logo งานตามหาหมดเลยลูกค้า North Face งานตามหา Dickies งานตามหา Tommy งานตามหาอุ้ยตัวนี้ลูกค้า
อืม ไนกี้ เฮ้ยไนกี้เหมือนกันเหรอ
ไนกี้ตัวนี้สวยมาก
ดูดูดูต้องดูก่อนให้โชว์ก่อน
หูยความซ้อนอะ
โอ้สวยมาก
ไซส์ดีด้วยไซส์
ดีมาก
L ตรงป้ายเลยนะคะ
สวยไนกี้
โปโล คอปกตัวที่สาม
นูติก้า
อืม
ไนกี้
โปโลโปโลช็อปสีพื้นตอนนี้เขาอยู่ที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้
ไนกี้
น่าจะตัวละพัน
อาดิดาสนะ
พันพันปลาย
อาดิดาสอืม
ลูกค้าลองไปดูได้นะคะโปโลสีพื้นอืม New Balance New Balance ก็มาว่ะ
เออ New Balance Champion ลูกค้า
Gap Gap รุ่นนี้เท่จัดศูนย์สามสีม่วงเผือกนี่สีน้ำตาลมาลุ้นกันลูกค้าว่าแบรนด์อะไร
แชมเปี้ยน Dickies เหรอ
โอ้ Dickies ตัวที่สอง
โอ้โห Dickies สองตัวกระสอบนี้
โอ้แล้ว Dickies เสื้อยืดอะลูกค้าแล้วดูสีสีอะไร
<laughs> สีแบบสีสีน้ำตาล
น้ำตาลอะ ลูกค้าดูมีสี fade ไหมให้ลูกค้าดูเอง
นี่ดีกว่า
โคตรใหม่
The North Face ดีกว่า
โอ้ North Face ตัวที่สอง
นี่ เศษลายลายใช้ดี มาก
North Face ตัวที่สองโอ้
นี่โชว์แขนก่อน The North Face
Under Under รุ่นนี้
อืม
มือสองไหมคะเดินตลาดขายกันสี่ห้าร้อยรุ่นเนี้ย
อ่ะ ทอมมี่
อาดิดาสผ้าสวยมากลูกค้าดูทรงเสื้อนะคะ
อืม
ไม่เล็กเลย
ผ้าสวยมากจริง
ใครกลัวแบบว่า ติดเล็กหรือเปล่า F กระสอบรีวิวได้เลยค่ะลูกค้าสอบรีวิวโคตรคุ้ม
ใช่ เอาดี Oakley โอ้โหไซส์อย่างใหญ่ ใส่ได้นะนี่ Oakley
โอ้โหแล้วดู
ลายแบบ
แล้วดูสกรีนเขานะคะ
สวยจริง ใส่ได้เลยอะ
ไม่มีแตกไม่มีร้าว
โปโลครับไนกี้
Just Do It เราก็นึกว่าจะมาไหมก็มานะคะมาก
รีวายสวยมาก ไซส์ดีด้วย ไซส์ใหญ่
คือไซส์ใหญ่หมดเลยนะคะลูกค้า
อืม เรื่องไซส์นี่ไม่ต้องห่วงละไนกี้
ไนกี้ดูลายดูบอกเลยสุดๆ
กูสอาดิดาสเอ้ยไนไนกี้
Under
แชมเปี้ยน
American Eagle หรือเปล่า เฮ้ยไม่ใช่ Armani แบรนด์ Armani ลูกค้าหูยดูลายโคตรเท่อะลายฟอนต์อย่างนี้
ทอมมี่ครับนะ Under
Converse มาเงี้ย Converse โอ้ยลาย Converse หน้าเท่ไม่พอนะ
อืม
นี่ปักชาย
นี่ใช่
ดูหลังล่ำเหลือ
ไนกี้ลายเต็ม
แชมเปี้ยนนะคะลูกค้าแชมเปี้ยนจะเป็นแบรนด์ที่เขาจะมีปักตรงนี้งานกริปมาก
ไนกี้ เอ็น เอฟ แอล อืม ไอคนตีอะไรเบสเบสบอลอะเนี่ย ทอมมี่เนี่ย
หืม
โหทอมมี่เธอทอมมี่ตัวนี้โคตรโคตรจะวินเทจบอกเลยจำอะจำไม่พอตั้งป้ายอะ
Reebok หูย จำคอ
ป้ายห้อยด้วย
โอ้ยให้ลูกค้าดูหลัง
ลายหน้าหลังลายดีด้วย
แชมเปี้ยนนะคะ
นี่ Reebok
เปิดมันมากลูกค้าฟิน
อืม เปิดคือ
<laughs> โคลัมเบีย
หยิบมานี่คือแบบไม่มีเอออะมีเจอแต่แบบแบนๆทั้งนั้นอะ กี้
แบรนด์ดังๆทั้งนั้นเลยนะลูกค้า
อืมนิยมด้วย Under ทอมมี่เออ <laughs> ทอมมี่ครับลูกค้าเห็นตัว H เหมือนกันอ้ายไนกี้ใหญ่มาก สกรีนเต็มอกเลย
ทีมนะคะ ลูกค้าเอาดี Dickies ผ้าขาวตัวที่สอง
ตัวที่สามแล้วใช่ไหม
เออแต่อันนี้ผ้าขาวไงตัวนี้อาจจะต้องแช่นิดนึงนะลูกค้านะผ้าขาวแช่ออกแช่ออกอยู่แล้ว
อืม Dickies สวย
โอ้ไซส์พันหนึ่งเลยตัวเนี้ย
<laughs> Nautica ไนกี้ครับค่ะ
นี่โคลัมเบีย
โคลัมเบีย
ใครที่สนใจกระสอบนี้นะคะลูกค้ามีกระสอบเดียวนะรีวิวเนี่ยลูกค้าทักแชทได้เลยนะคะคิวแรกได้ไปเลยนะตกตัวละหกสิบบาทได้แบรนด์ตามที่แม่ค้าเปิดทุกตัวนะคะ
ลายหลัง ไม่ต้องห่วงเรื่องไซส์กับสภาพครับลูกค้า สภาพดีมากและไซส์ก็แบบมั่นใจเลยว่าแบบไซส์ขายอะเปิดมาคือแบบ คือมันคือมันเป็นไซส์แบบว่าไม่มีไซส์แบบแบบไซส์เล็กไซส์แบบกากๆปนอะลูกค้า อันนี้ทีมอันนี้เลยเนาะอันอัน Under ครับลูกค้า Under big logo วู้
โอ้โหดูของแม่ค้าเนี่ยแม่ค้า Gap แถบแขน
<laughs> ไนกี้ครับโอ้ยเดินไนกี้ใหญ่ ไนกี้ big logo
แม่ค้าก็ได้เยอะนะแบบเนี้ย
จริงเหรอ
อาดิดาสจบด้วย Adidas big logo กับ Converse big logo
Converse big logo
ลูกค้าอยากได้แบบว่าเอาเป็นหน้าเป็นตาให้ร้านอย่างเงี้ย
อืม
big logo เยอะมากลูกค้าสอบนี้ป้ายนี้
ใช่ ท่วมบอกเลย
จัดได้เลย
ท่วมมาก big big logo แบบเยอะมาก
ขายพรีวิวก็คือ โอเคนะคะอ่ะลูกค้าปิดคลิป
สำหรับกระสอบนี้นะครับลูกค้าสนใจสอบถามมาได้เลย งานเป็นงาน ยู เอส นะครับลูกค้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
เออฝากกดติดตามเพจลิงยักษ์ค้าผ้าด้วยนะคะลูกค้า
กดติดตามกัน